สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mega Monster นะครับ หรือ Pocket Incoming นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สุดสัปดาห์นะครับ มีกิจกรรมนะครับ สุ่มเทพเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นตัวอะไรตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วสำหรับใครที่ตามเกมและชมผ่านในส่วนของ playlist Mega Monster ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับสุดสัปดาห์เนี่ยกิจกรรมเข้าเป็น สิบ เลย เยอะมากๆนะฮะ โอเค เราไปเริ่มกันที่สุ่มเทพกันนะครับ นี่เลยตู้การันตีนะครับก็มีจิราชีสาย sup นะ เรซิลัมสายบูนะครับผม มี ซี ซี พวกเผาไหม้ด้วยนะครับ ก็สำหรับจิราชีเนี่ยเป็นหนึ่งในตัว support ที่ดีมากๆเลยนะครับ ผมให้มันเป็นอันดับ tier list ใกล้ๆกับเซราบีเลยนะครับ โอเค ก็การันตีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เพชรนะครับ หมื่นเก้า สองหมื่น ประมาณนี้นะครับ ก็จะออกที่ประมาณรอบที่ เจ็ด รอบที่ แปด นะฮะ ก็ได้แน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครนะฮะที่อยากได้โปเกมอนเทพสองตัวนี้หรือใครเล่นสองตัวนี้อยู่เนี่ยก็มาสุ่มกันได้เลยนะฮะ เข้านะ เหลือกิจกรรมอีกสองวันนั่นเองนะครับ อ่ะ กิจแรกจบไปนะฮะ กิจที่สองครับ เรามาดูแถวบนนะฮะ ก็จะมี value pack นะฮะ ก็จะมีเพชรแจกนะครับ เริ่มที่แพ็คแรกเลย Newbie แจกไปเลย หนึ่งร้อย เพชรครับ ชิวๆ ได้กันไป ต่อมาครับ แพ็ค skin นะฮะ กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ มาทุกอาทิตย์นะฮะ มาทุกอาทิตย์ มาทุกสุดสัปดาห์เลย อีกหนึ่งร้อยนะครับ นี่ครับ Newbie Key นะครับ อีกหนึ่งร้อย แล้วก็ Held Item นะครับ อีกหนึ่งร้อย มันจะเป็นแพ็คของ Held Item ตัวนี้นะครับ Resonance Element นะครับ Element นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสายแท้งนะ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับสายแท้งหมดเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ Held Item แพ็คสองนะครับ แจกอีกห้าร้อยนะ โอ้โห แจกยับจริงว่ะ แจกแล้ว หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะ อันนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย แล้ว อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ทั้งสายกายภาพสายเวทเลย สุดท้ายครับ แจกอีกปกตินะครับผม ก็สำหรับหน้าต่างนี้ก็แจกเพชรอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมตรงนี้ กิจกรรมถัดไปนะครับ ก็เป็นกิจกรรม Adventure นะครับ ก็มาลงเล่น Adventure นะครับ ก็จะมีภารกิจให้เราทำ ล็อกอิน อัปเกรดนะครับ เล่น Battle Arena นะครับ เล่น Challenge นะครับ ด่านผจญภัยระดับยาก อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้เพชร สองร้อย มันก็จะได้เหรียญนะครับ ตัวนี้มาเป็น Action Point แล้วก็จะได้เศษปูเทล่ามานะครับผมตรงนี้ ไอ Action Point เนี่ยมันก็จะเป็นสิทธิ์ที่เราจะใช้ในการเล่นกิจกรรม มันจะเป็นเหรียญตัวนี้นะครับผม อันนี้เราเคยรีวิวให้เล่นกันไปดูแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่นะครับสนใจก็ลองไปส่งโปเกมอนไปลงไปบู๊กันได้นะครับ เนี่ยก็ออกเดินทางแค่นี้เองก็ปล่อยโปเกมอนไปมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกิจกรรมที่เราเล่น Dispatch อะนะครับผมคล้ายๆกันแล้วเราก็รอเวลาแค่แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นกิจวงล้อนะครับก็จะเป็นวงล้อเพชรอันนี้ก็เติมเงินหมุนเพชรได้นะครับแต่สำหรับสายฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับเรามีกิจกรรมแจกเพชรสายฟรีอยู่แล้วต่อมานะครับเราไปดูกิจถัดไปนะครับค่อนข้างเยอะนะวันนี้ ก็จะมี sale shop นะฮะเราสามารถที่จะมาซื้อไอเทมแบบลดราคาพิเศษนะครับ super sale ไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่ครับในส่วนของ Common Shard นะครับ Legendary Shard นะครับดูดิราคาสิบเพชรสามสิบเพชรเอง กล่อง Accessory นะครับกล่องอาหารบัตรกาชา นะครับผม นะครับ Go Key นะครับ Kanto Tech Key อุปกรณ์ต่างๆนะครับใช้เพชรซื้อในราคาที่ถูกมากๆแถวนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของเศษชิปนะฮะของโปเกมอนด้วยนะฮะ นี่ครับแล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆที่เป็นพื้นม่วงนะฮะ นี่ครับรวมไปถึงซื้อเป็นแพ็คยังได้นะครับผมก็ค่อนข้างถูกและคุ้มมากๆตรงนี้นะฮะ อ่ะก็ลองมาดูได้ครับตรงนี้เป็น sale shop super sale นะฮะ ถัดไปนะครับก็จะเป็น Time Limit นะฮะตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยแล้วกันก็จะเป็นอ่าแพ็ค Health Power Pack นะฮะแจกเพชรห้าร้อยก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นนะครับอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับสายแท้งสายเลือดสายลด damage นะครับ ก็ใส่แล้วจะได้เลือดได้ต้านทาน damage ที่เพิ่มขึ้น ต่อมานะครับก็จะเป็นแพ็คตัวนี้นะครับ Rune Shipper Pack แจกเพชรอีกห้าร้อย นะครับผม ถัดไปแพ็ค Genesect นะครับแจกเพชรหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ มาซื้อ Genesect ได้นะครับ ในราคาเท่าไหร่ ประมาณสองเหรียญเจ็ดสิบบาทนะฮะก็ได้ Genesect สีดาวไปแพ็คเซอร์นีอาร์ตนะครับในราคาเจ็ดสิบบาทเช่นกันนะครับผมแจกเพชรอีกห้าร้อย หน้าต่างนี้ครับแจกเพชรไปแล้วนะฮะ เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย แจกเพชรไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อย นะ นี่ครับรูตรงนี้อีกห้าร้อยนะครับ สองพันหนึ่งร้อย นะครับผม สองพันหนึ่งร้อย เลยนะ อ่ะแจกเพชรทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย นะครับหน้าต่างนี้นะครับถือว่าเยอะมากๆแล้วก็แพ็คมันแล้วก็กิจกรรมเมื่อกี้เมื่อกี้อีก หนึ่งพันสามร้อย ก็เป็นเท่าไหร่ สี่พันสี่ร้อย นะครับผมโอ้โหแจกอย่างเยอะเลยต่อมานะครับ อ่า Lucky Push นะครับ Lucky Push เนี่ยก็มากดหมุนทองกันอ่ะมาหมุนกันเลยห้ารอบ อ่ะล้านห้าครับรอบที่หนึ่ง รอบที่สองครับผม จัดไปสองแปดนะฮะรอบที่สาม เจ็ดล้านสี่นะครับ รอบนี้ครับแม็กซ์สุดสิบหกเราได้มาสิบสามอ่ะรอบสุดท้ายนะฮะ แม็กซ์สุดคือยี่สิบห้าล้าน อืมได้มาสิบเจ็ดนะฮะอ่าเบ็ดเสร็จแล้วผมก็มีทองอยู่ที่หกล้านเก้าสิบเจ็ด หกร้อยเก้าสิบห้าล้านเออวันนี้ต่อมาครับสายฟรีครับมากด Fortune Cat กันดีกว่านะฮะอ่ะมาครั้งที่หนึ่งครับ ตู้กดเพชรนั่นเองนะฮะ อ่าได้มาร้อยกว่านะครับรอบที่สอง สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับรอบที่สามครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก รอบที่สี่ โอ้ สองพันแปด นะครับอ่ารอบสุดท้ายนะครับผมได้เพชร สองหมื่นห้าพัน นะผมได้เพชรจากกิจกรรมนี้นะครับโอ้โห หกพัน อ่ะโดยรวมแล้วนะครับกิจกรรมกดรับเพชรเมื่อกี้นะครับได้มาเท่าไหร่ สี่พัน กว่านะครับนี่อีก สองพัน โอ้ สามพัน ได้เพชรประมาณ เจ็ดพัน แล้วนะตรงนี้ อ่ะต่อมานะครับยังไม่ไม่หมดแค่นี้นะครับก็มีวงล้อซีการ์ดอีกนะครับสำหรับใครที่อยากได้ เศษของซีการ์ดนะครับรวบรวมให้ครบแปดสิบก็เรียกซีการ์ดโปเกมอนเทพตัวใหม่ออกมาได้นะฮะ ต่อมาครับก็เป็นกิจยิม pass นะฮะก็ไปเล่น challenge ยิมนะครับที่เป็นอ่ายิม dungeon นะครับพอเราเล่นเสร็จปุ๊บเราก็มารับ item ได้จาก pass ตรงนี้ นะครับผมแล้วก็จะมี Diamond Rebate นะครับแล้วก็มี Coin Rebate อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสะสมใช้เพชรนะครับเราก็ใช้เพชรตามจำนวนแหละเริ่มที่ สองพันห้าร้อย ห้าพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่นห้าพัน ห้าหมื่น นะครับก็ได้ของรางวัลตามให้เราเห็นเลยแล้วพอกิจกรรมมันหมดปุ๊บเนี่ยมันจะคืนนะครับ มาให้เรานะครับเป็นของรางวัลเพชรอีกรอบหนึ่งนะฮะ ส่วน Coin Rebate เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นกิจกรรมใช้ทองนะครับเริ่มตั้งแต่ห้าล้านนะครับไล่จนถึง หนึ่งพัน ล้านนะครับวิธีการใช้ทองให้ได้เป็นพันๆล้านเนี่ยนะครับเรามีวิธีเล่นอยู่แล้วนะครับก็คืออ่าการที่เราเอาโปเกมอนมาย่อยก่อนนะครับเอาโปเกมอนเก่งๆเลยนะเอามาย่อยของออกเหมือนคล้ายๆแบบว่า เริ่มใหม่อ่ะพอเริ่มใหม่เสร็จมันก็จะย่อยของมาแล้วก็กดเอาของไปทำใหม่วนซ้ำวนซ้ำอยู่อย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะทำทองถึง หนึ่งพัน ล้านเองนะครับอันนี้เป็นทริคง่ายๆเคยทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับลองไปดูได้ นะครับผมตรงนี้อ่ะกิจกรรมเนี่ยมีเกินสิบอย่างนะครับเยอะมากๆนะฮะก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับตรงนี้ อ่ะโอเคสำหรับกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยวันนี้แจกเพชรราวๆรวมๆเกือบ ห้าพัน นะครับใส่ฟรีนะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ